สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคลีนิครักษาใจ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะจากหัวใจสำหรับผู้ติดตามทุกๆท่าน เราจะขับเคลื่อนพลังงานชีวิตที่ดีไปพร้อมๆกันค่ะ แล้วเราจะเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ คลิปนี้เราจะพูดถึงคุณที่เกิดในวันเสาร์นะคะว่าดวงชะตาของคุณจากนี้จนถึงเดือนมกราคมเป็นอย่างไรกันบ้าง เป็นการพยากรณ์เป็นการทำนายโดยทั่วๆไปนะคะ เราได้ใช้หลักธรรมะเป็นแนวทางในการปฏิบัติธรรม แล้วก็เป็นการปรับกระแสพลังงานของชะตาชีวิตของคุณค่ะ แล้วก็ได้ใช้อุปกรณ์ก็คือไพ่เป็นสื่อถ่ายทอดถึงคุณนะคะ ขอให้ฟังอย่างมีสติแล้วก็พิจารณาติดตามไปด้วยค่ะ คุณที่เกิดในวันเสาร์นะคะ เรามาดูนะคะว่าในระหว่างเดือนมกราคมนี้ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าคุณจะเจอกับเรื่องใดมาก็ตามนะคะ ขอให้คุณเริ่มต้นใหม่จากนี้เป็นต้นไปค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เริ่มต้นในขณะที่จิตของคุณในปัจจุบันนี้อยู่กับสติที่สงบร่มเย็นค่ะ เพราะจิตที่สงบร่มเย็นของคุณนั้นเปรียบเสมือนน้ำบริสุทธิ์ที่เติมเข้าไปให้กับดวงชะตาของคุณ ให้กระแสชะตาชีวิตของคุณ ยิ่งคุณสงบมากขึ้นเรื่อยๆ ความสงบของคุณสามารถกำหนดได้ที่ลมหายใจนะคะ อยู่กับลมหายใจบ่อยๆ เป็นประจำ และก็ฝึกทำอย่างสม่ำเสมอ นั่นเท่ากับคุณได้เติมความเป็นบุญ ความเป็นกุศล ความเป็นจิตมหากุศลด้วยตัวของคุณเองค่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ อยากให้ชะตาชีวิตของคุณสงบร่มเย็น คุณต้องฝึกเอาจิตของคุณไว้ที่ลมหายใจค่ะ เพื่อเป็นการเริ่มต้นของพลังงานที่ดี แล้วเป็นการสร้างอุปนิสัยที่ดี เป็นอุปนิสัยฝังความเป็นสิริมงคลที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณจากนี้เป็นต้นไปค่ะ ด้วยจะเห็นว่าด้วยดวงชะตาของคุณนั้นมีพลังงานด้านดี มีจิตด้านความเป็นกุศลอุปถัมภ์ดวงชะตาของคุณอยู่แล้ว อาจจะเดิมคุณอาจจะเคยปฏิบัติธรรม สั่งสมบุญบารมีมา โดยเป็นเหตุปัจจัยที่กลับมาอุปถัมภ์ดวงชะตาของคุณ ยิ่งอยู่ในสภาวะที่จิตใจของคุณสงบร่มเย็น จะมีแต่สิ่งดีๆที่มาอุปถัมภ์ดวงชะตาของคุณ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา คุณจะสมหวัง แล้วคุณจะได้อะไรใหม่ๆที่มาเติมเต็มพลังงานชีวิตให้กับตัวของคุณเอง แรงบันดาลใจของคุณก็มาจากครอบครัวของคุณนะคะ ซึ่งเป็นครอบครัวที่ให้กำลังใจกัน ที่คอยเพิ่มพลังงานชีวิตให้กันและกัน กลับมาดูแลแล้วก็ฟื้นฟูสถานะทางครอบครัวของคุณ แล้วเราจะเห็นว่าทุกเรื่องราวของคุณนั้นเริ่มต้นมาจากความคิดดีๆ ที่ออกมาจากคนในครอบครัวของคุณเองค่ะ ในช่วงระหว่างนี้ของคุณนะคะ บางท่านจะรู้สึกถึงในเรื่องของความมีพลัง ความขยันขันแข็ง มีแรงบันดาลใจ มีความสามารถพิเศษ แล้วก็มีศักยภาพในตัวเอง พร้อมที่จะขับเคลื่อนพลังงานทางด้านดีๆ ในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะ สร้างอนาคต ความขยันของคุณ นั่นคือขุมทรัพย์ของคุณค่ะ คุณจะยิ่งมีโอกาสในการสร้างเนื้อสร้างตัวหรือบางคนก็อาจจะมีการเริ่มขยายฐานะทางด้านการเงิน แล้วโอกาสที่คุณจะมั่นคงในอนาคตมีอย่างสูงมากทีเดียวค่ะ แล้วก็รู้จักพลิกแพลงสถานะทางด้านการเงินด้วยนะคะ เป็นการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะที่ดี ถ้าหากว่าคุณรู้จักในเรื่องของจิตใจที่สงบ จะช่วยอุปถัมภ์ดวงชะตาของคุณได้อย่างมากค่ะ อาจจะมีเรื่องราวเก่าๆนะคะ ที่กลับเข้ามาหาตัวของคุณเอง มิตรภาพเก่าๆ หรือแม้กระทั่งเรื่องราวต่างๆที่เกิดความประทับใจกับคุณในอดีต จะหวนกลับมาหาคุณ นั่นมันหมายความว่าตัวของคุณเองนั้นจิตใจเข้าถึงความสะอาดขึ้น เข้าถึงความใสขึ้น ก็จะคิดถึงแต่เรื่องราวเก่าๆที่มันเป็นความรู้สึกดี ประทับใจเกิดขึ้นกับตัวของคุณ เท่ากับว่าเราได้พิสูจน์แล้วว่าใจของเรา ถ้าหากว่าใจของเราไม่สะอาด ไม่สดใส เราก็จะไม่นึกถึงเรื่องดีๆค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราคิดถึงแต่เรื่องดีๆ ทำแต่เรื่องดีๆ นั่นหมายถึงจิตใจของคุณมีคุณภาพที่ดี แล้วจิตใจดวงนี้มันก็จะเป็นพลังงานอุปถัมภ์ดวงชะตาของคุณ ทำให้เกิดความประทับใจ หรือได้เกิดมิตรภาพใหม่ๆที่ดีเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แล้วก็อาจจะพัฒนาต่อยอดต่อไปได้ในอนาคตค่ะ แต่ว่าคุณต้องรู้จักตัวตนของคุณให้ชัดเจนก่อนนะคะ แล้วค่อยทำความรู้จักกับคนที่จะเข้ามาหาคุณค่ะ คุณลองสังเกตนะคะว่าณสถานการณ์ปัจจุบันนี้ คุณต้องรู้จักพลิกแพลงสถานการณ์ของตัวเอง อย่าให้สิ่งแวดล้อมต่างๆ มันพาคุณไหลไปกับเรื่องราวต่างๆนะคะ คุณต้องฝึกจิตของคุณให้มีความตั้งมั่น มีความสงบร่มเย็น จะเป็นเครื่องช่วยสำหรับตัวของคุณเอง ให้ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ เพื่อความอยู่รอดได้นะคะ ถ้าหากว่าจิตใจของคุณไม่มั่นคง โอกาสที่จิตใจของคุณนั้นจะคล้อยตามเหตุการณ์ต่างๆ ซึ่งในสมัยนี้ยุคนี้นะคะ มันเป็นเรื่องของความหวาดกลัว ความหวาดระแวง ความน่าสะพรึงกลัวของโรคภัยไข้เจ็บ จิตใจของคนต่างๆ ที่ถูกหล่อหลอมด้วยตัณหาต่างๆนะคะ ถ้าหากว่าจิตใจของคุณสงบร่มเย็น คุณจะมีสภาวะที่สงบอยู่กับจิตใจของคุณ ไม่ถูกสิ่งภายนอกดึงคุณไปให้ไปผูกยึดติดกับเรื่องราวต่างๆ แล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกถึงอารมณ์ของความเศร้าหมอง ซึ่งคุณต้องระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ อย่าให้ใจเราไหลออกไปข้างนอกตามสถานการณ์ แต่ควรจะฝึกสงบนิ่งอยู่กับลมหายใจอย่างมีสติในปัจจุบันจะเกิดประโยชน์สำหรับคุณมากกว่าค่ะ แล้วเรามาดูนะคะว่าในเรื่องของจิตใจของคุณนั้น เป็นคนที่จิตใจดีงาม แล้วก็พร้อมที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคนอื่น นั่นหมายความว่าเมื่อจิตใจของเราดีแล้ว มิตรภาพดีๆก็จะเกิดขึ้นกับตัวของคุณเอง อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้เรียนรู้ศึกษานิสัยใจคอ ซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งคุณก็ต้องใช้เวลานะคะ ใจเย็นๆด้วย อย่าเพิ่งใจร้อน อะไรก็ตามมันมีช่วงจังหวะเวลาของมัน มีเหตุปัจจัยของมัน อะไรที่มันใช่ มันก็คือใช่นะคะ อะไรที่มันไม่ใช่ คุณก็ต้องปล่อยวางแล้วมาอยู่กับปัจจุบันของคุณ อยู่ในที่ในทางของคุณ ถ้าหากคุณอยู่ในที่ในทางของคุณ คุณจะรู้สึกถึงความมั่นคงและความสงบ แล้วค่อยเตรียมพร้อมสำหรับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นกับเราตลอดเวลาค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ คุณที่เกิดในวันเสาร์ ในเดือนมกราคมนี้ คุณยังมีช่วงของพลังงานด้านดีอุปถัมภ์ดวงของคุณอยู่ อย่าวิตกกังวล อย่าปรุงแต่ง อย่าฟุ้งซ่านนะคะ ทำจิตใจของคุณให้ตื่น เบิกบานอยู่เสมอ แล้วพลังงานดีๆก็จะคุ้มครองคุณ คุณยังอยู่ในเกณฑ์ที่มีดวงชะตาด้านดี เป็นผลบุญอุปถัมภ์คุณอยู่ค่ะ แล้วช่วงนี้นะคะ เหมาะสำหรับการเจริญสติเจริญภาวนาปฏิบัติธรรม เพื่อต่อยอดบุญบารมีของคุณนะคะ เพื่อให้มีหลักการที่ดี มัดจิตมัดใจคุณไว้ด้วยวิหารธรรม ดีกว่าการปล่อยจิตออกไปปรุงแต่งตามความหวาดกลัว หรือความหวาดระแวง หรือความปรุงแต่งภายนอกนะคะ มันจะเป็นพลังงานที่ต้านบุญกุศลของคุณค่ะ คุณต้องระมัดระวังตัวเอง เตือนตัวเองอยู่เสมอด้วยสติสัมปชัญญะของคุณนะคะ ถ้าหากว่าคุณอยากปฏิบัติธรรมก็ต้องศึกษาลงมือปฏิบัติตั้งแต่นี้เป็นต้นไปค่ะ แล้วอะไรที่มันเป็นอกุศล อะไรที่มันเป็นความทุกข์ อะไรที่มันเป็นความกลัว ความประมาท ตัณหา ความโลภ คุณก็ต้องละทิ้ง อย่าให้เป็นอุปนิสัยติดตัวคุณเด็ดขาดนะคะ เพราะมันจะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจคุณให้ไปรับกับวิบากกรรมค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับฟัง แล้วก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ เจอแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆวันและก็ทุกๆเดือนค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ